แบบไม่ได้มีนิดนึงตอนนี้ความช่วยเหลือ
ค่ะ ต้องบอกว่าตั้งแต่เราเติบโตขยายเป็นมูลนิธิเนี่ยต้องบอกว่าทุกๆวันเนี่ยเรามีเคสเข้ามาทุกวันจริงๆอะนะคะจนกระทั่งมีช่วงหนึ่งที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกเราต้องหยุดรับเคสก่อนเลยเพราะหนึ่งเนี่ยโรงพยาบาลที่เรามีเครือข่ายเนี่ยต้องบอกกรงเนี่ยเต็มทุกทุกกรงเลยคือต้องแบบว่าทุกเคสเนี่ยดูแบบ น่าสงสารสาหัสทุกเคสค่ะต้องช่วยเหลือเร่งด่วนทุกเคสเพราะฉะนั้นต้องหยุดรับเคสช่วงนึงโดยการที่เปลี่ยนในการในการช่วยเหลือเบื้องต้นติดต่อมาแล้วเราจะช่วยเหลือกำลังทรัพย์เบื้องต้นคุณรักษาที่โรงพยาบาลสัตว์ที่ไหนเนี่ยเราจะติดต่อไปหรือว่าคุณต้องการความรู้เรื่องกฎหมายคุณไปแจ้งความแล้วเนี่ยต้องการความรู้เรื่องเรื่องพรบเจ้าหน้าที่เนี่ยเราก็จะส่งเจ้าหน้าที่ไปซึ่งบอกว่าทุกๆวันเนี่ยตั้งแต่เราเป็นมูลนิธิเนี่ยไม่มีเคสไหนที่เราปฏิเสธได้เลย มีแต่ช่วยทั้งหมด นะคะช่วยครึ่งหนึ่งหรือว่าช่วยแค่เบื้องต้นช่วยทั้งหมดคือเรารับเป็นเจ้าของเคสดูแลเลยจนตั้งแต่ไม่สบายวันแรกจนกระทั่งหายไม่สบายจนหาบ้านใหม่ได้รับแบบว่าดูแลเป็นส่วนหนึ่งในการกำลังทรัพย์ก็อย่างเช่นเขาจะมีเจ้าของอยู่แล้วหมายถึงว่าเจ้าของเคสคือเหมือนกับน้องเป็นพลเมืองดีน้องไม่เจอสุนัขตัวนี้โดนรถชนน้องบอกว่าน้องช่วยเหลือมาถึงจุดหนึ่งแล้วน้องขาดกำลังทรัพย์น้องติดต่อมาที่มูลนิธิน้องทำโรงน้องรักษาที่โรงพยาบาลไหนพี่ก็ติดต่อที่สัตวแพทย์จ่ายตรงไปที่โรงพยาบาลสัตว์ก็เรียกว่าทุกบาททุกสตางค์ที่ท่านบริจาคให้กับมูลนิธิ The Voice เนี่ยถึงทุกชีวิต สรรพสัตว์ที่คุณอยากจะช่วยเหลือจริงๆนะคะสามารถไปดูเรื่องราวของเคสแต่ละวันว่าเรามีเคสอะไรบ้างเนี่ยไม่ว่าจะเป็นต้องบอกเป็นโลกของโซเชียลออนไลน์หมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น The Voice Facebook เสียงจากเรานะคะหรือแม้กระทั่งใน ไอ จี at The Voice Foundation จะมีเรื่องราวของการช่วยเหลือสัตว์ทุกวัน แล้วตอนนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่าเราเป็นหนึ่งในพลังขับเคลื่อนในการผลักดันให้มีพรบคุ้มครองสัตว์ในฐานะที่เป็นมูลนิธิ The Voice นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมีเรื่องราวของการให้ความรู้ข้อกฎหมายทุกวันคือเรามีกฎหมายแล้วเนี่ยประชาชนก็ต้องรับรู้ว่าเราเป็นผู้เลี้ยงสัตว์เราเลี้ยงมีความรับผิดชอบหรือยังสิ่งที่เราเลี้ยงเนี่ยเราต้องรับผิดชอบต่อสังคมด้วยไม่ใช่ว่าสัตว์เลี้ยงของคุณไปทำความเดือดร้อนให้เพื่อนบ้านเก๋ยัง confirm ประโยคเดิมนะคะว่ามูลนิธิของเราเนี่ยเรารักและเมตตาสัตว์และเข้าใจเพื่อนมนุษย์ไม่ใช่ว่าเราไปช่วยเหลือสัตว์จนเราไม่เข้าใจเพื่อนมนุษย์บางคนชอบเรียกว่าเฮ้ยแบบคนรักสัตว์เนี่ยเป็นคนโลกสวยมากๆเลยอะไรเงี้ยเก๋ก็จะบอกว่ามันไม่ใช่แบบนั้นนะเราพยายามจะอยู่อย่างเรียกว่าสันติสุข ไม่เบียดเบียนชีวิตที่ไม่จำเป็นทุกวันนี้เราเป็นมนุษย์เราก็ทานอาหารทานเนื้อสัตว์ทุกประเภทอยู่แล้วเพราะฉะนั้นสัตว์บางประเภทที่เขาไม่ได้เป็นอาหารนะคะก็ไม่ควรจะไปฆ่าไปล่าเขานะคะให้เป็นเหมือนความสนุกความสะใจหรือว่าเป็นเรื่องราวอะไรก็ตามที่ทำแล้วไปไปเบียดเบียนชีวิตเขาเนี่ยก็ไม่ควรจะเกิดขึ้น
พี่เก๋ค่ะอย่างพรบเรื่องทารุณกรรมสัตว์เบาลงบ้าง
พี่ถามว่าเบาไหมในความรู้สึกของพี่ในฐานะที่เป็นมูลนิธินะคะยังไม่ได้เบาลงเพียงแต่ว่าเรื่องราวของกฎหมายเนี่ยเข้มข้นและมี มีเรียกว่ามีมีมีส่วนในการช่วยเหลือให้คนที่ทำเรื่องไม่ดีหรือคนร้ายเนี่ยจะทำเรื่องไม่ว่าจะเป็น เก๋ไม่อยากพูดเลยเดี๋ยวพอพูดแล้วมีเลยแต่จะบอกตั้งแต่มีพรบคุ้มครองสัตว์เนี่ยการค้าเนื้อสุนัขข้ามชาติหรือค้าส่งแมวซากสัตว์ต่างๆหรือกระทั่งฆ่าช้างเอางาอะไรเงี้ยค่ะการลักลอบแบบนี้ลดน้อยลงเพราะเจ้าหน้าที่ทำงานเข้มแข็งมากขึ้นเพราะเรามีกฎหมายมีเรื่องเหมือนเรามีเครื่องมือเรามีอาวุธแล้วในการจะปราบปรามคนไม่ดีแต่ว่าเคสน้อยลงไหมกับการว่ามีการร้องทุกข์มากยิ่งขึ้นอย่างไรเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยบางทีเราเห็นข้างบ้านเขาเลี้ยงแมวไม่ดีเลี้ยงสุนัขไม่ดีหรือเลี้ยงสัตว์เลี้ยงอะไรรู้ทรมานอยู่ในกรงไม่ดีเราอาจจะเพิกเฉยตอนนี้ตำรวจเนี่ยสงสารเจ้าหน้าที่บ้านเมืองนะคะแต่ว่ามันก็ต้องเป็นหน้าที่ที่แบบ เรียกว่าต้องเป็นภาระส่วนหนึ่งที่ต้องต้องต้องไปไปตกสู่ท่านเลยก็คือเจ้าหน้าที่บ้านเมือง ตอนนี้เนี่ยคนเห็นคนทำร้ายสัตว์เนี่ยถามว่าต้องแจ้งใครต้องแจ้งตำรวจก่อนนะคะแจ้งตำรวจแล้วหรือว่าถ้าเป็นสัตว์ใหญ่ประเภทอย่างเช่นแบบวัวหรือแบบว่าโคกระบือที่เขาไปปล่อยตามวัดอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดดูได้รับการทารุณกรรมก็ต้องแจ้งกรมปศุสัตว์นะคะซึ่งก็จะมีเบอร์ต่างๆในดูในเว็บไซต์ได้นะคะหรือก็แล้วหลังจากนั้นเนี่ยจะขั้นตอนการรักษาเนี่ยค่อยติดต่อตามมูลนิธิต่างๆไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
The Voice เองหรือมูลนิธิอื่นๆเองเยอะแยะมากมายต้องบอกว่าไม่ว่าจะเป็นเพจหรือโครงการที่เขาช่วยเหลือสัตว์ก็มีเยอะอยู่แล้ว
เนี่ยมันจะมีเสียงเล็กเสียงน้อยเหมือนมีบางกรณีที่เอาน้องสัตว์มาแล้วมูลนิธิล่มเลยอะไรเงี้ย
ค่ะ ต้องบอกว่ามีตลอดอยู่แล้วคือจริงๆทำอะไรก็ตามเขาบอกสรรเสริญมันคู่นินทานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยบอกมันก็ต้องมีเรื่องราวแบบนี้มาให้เราบั่นทอนทดสอบใจอย่างที่เก๋บอกแล้วว่าทุกๆครั้งที่เราลงพื้นที่เนี่ยไม่ใช่เก๋ไม่เข้าใจอายกตัวอย่างง่ายๆเลยกรณีที่แบบว่าเป็นกรณีคลาสสิกมากๆของการทำมูลนิธิมานะคะคือการช่วยเหลือสุนัขกับไก่ชน คนที่เลี้ยงไก่ชนกับคนที่เลี้ยงสุนัขอยู่บ้านติดกัน
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเป็นคนเราเป็นเจ้าของเราต้องเราต้องรับผิดชอบสัตว์เลี้ยงของเราก่อนสุนัขของคุณอยู่ในรั้วรอบขอบชิดไหมไก่ชนของคุณอยู่ในเล้าอยู่ในกรงอยู่ในกำแพงหรือว่ารั้วกั้นที่แบบสุนัขไม่กระโดดข้ามไปได้ไหมคือเราต้องดูแลชีวิตของสัตว์เลี้ยงถือว่าอยู่ในครอบครองในคุ้มครองเราซะก่อนก่อนที่เราจะไปโทษคนอื่นอันนี้หนึ่งอันที่สองแต่ถ้าเกิดสัตว์เหล่านั้นเนี่ยหลุดออกมามาทำร้ายอย่างที่บอกนะจริงๆเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้บางคนชอบบอกเอ้ยเนี่ยหมากัดไก่หมากัดไก่คืออันนี้ตามหลักสัตวแพทย์นะคะแล้วผู้เชี่ยวชาญจริงๆเนี่ย หมาเนี่ย ไม่ใช่สุนัขล่าเนื้ออย่างเช่นสุนัขธรรมดาสุนัขพันธุ์ไทยง่ายๆเลยที่เป็นข่าวอย่างเงี้ยเขาไม่ใช่สุนัขที่วิ่งไปกัดไก่แล้วกินไก่เป็นๆอย่างนั้นไม่ใช่นะคะสุนัขมันไม่ใช่จระเข้ไม่ใช่แบบสัตว์ร้ายไม่ใช่งูแบบนั้นเพียงแต่ว่าต้องดูว่าสุนัขสายพันธุ์นั้นหรือว่าเจ้าของหรือคนที่เคยเลี้ยงเขาไว้ตรงนั้นเนี่ยมีการมีพฤติกรรมในการสร้างพฤติกรรมให้เขาหรือเปล่าคือมนุษย์เราเป็นสัตว์ประเสริฐกว่าอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะดูแลหรือจัดวินัยให้เขาหรือทำให้เขามีระเบียบของการใช้ชีวิตของสัตว์ของเขาเนี่ยมันอยู่ที่ความรับผิดชอบของคนเราด้วยเพราะฉะนั้นเวลาลงพื้นที่เนี่ยเก๋ก็จะเข้าใจทั้งเจ้าของไก่ชนว่าเออเข้าใจนะว่าสุนัขเนี่ยไม่ได้ตั้งใจจะกินไก่อาจจะเล่นกันอาจจะกัดเหมือนกับเวลาเห็นไหมสุนัขมันเล่นกันมันก็จะกัดเอามือคุยๆกันมันอาจจะตะปบปั๊บไก่คอหักอะไรเงี้ยคือมันไม่ได้ตั้งใจแต่ว่าอย่างที่บอกว่ามนุษย์เราก็ต้องเมตตาและให้อภัย เจ้าของสัตว์เลี้ยงนะวันนี้ถามว่าผิดไหมถ้าเกิดสุนัขไปเล่นกับเขาแล้วไก่เขาเสียชีวิตนะคะถ้าตามหลักกฎหมายเนี่ยถือว่าทำให้เขาเสียทรัพย์คุณก็ต้องชดใช้ค่าไก่ชนตัวนั้นแต่สมมุติถ้าเกิดไก่ชนตัวนั้นเนี่ยไม่ได้เป็นอะไรแค่บาดเจ็บแล้วเจ้าของเกิดโกรธแค้นตามมาล้างแค้นมาตีสุนัขตัวนั้นเนี่ยเจ้าของไก่ชนผิดนะคะเพราะถือว่าการล้างแค้นณบัดนั้นเนี่ยไม่ใช่การป้องกันตัวหรือการหยุดการกระทำใดๆให้เขาไม่เข้ามาโจมตีหรือทำร้ายเราได้เนี่ยณเวลานั้นเนี่ย คือตามมาทำทีหลังเนี่ยถือว่าผิดกฎหมายถือว่าเป็นการทำร้ายหรือตามมาล้างแค้นเนี่ยไม่ได้
อืมพี่เกดเคยมีกรณีที่แบบว่าคนแจ้งความงูกัดอย่างเงี้ยเหมือนแบบเขาเอาคืนเราอ่ะเหมือนแบบมีพรบสัตว์อะเนี่ยจะมีพรบคุ้มครอง
มีพรบคนมีค่ะคืออยากจะบอกว่าพรบคุ้มครองสัตว์เนี่ยอย่างที่บอกแล้วว่าเราไม่ได้ทำขึ้นมาเนี่ยให้ดูแลสัตว์อย่างเดียวที่คนเข้าใจนะคะเราทำขึ้นมาให้ระหว่างมนุษย์กับสัตว์เนี่ยอยู่ด้วยกันอย่างสงบสุขร่มรื่นร่มเย็นเหมือนคล้ายๆสังคมไทยเราต้องมีกฎหมายทำให้สังคมมีระเบียบเรียบร้อยเพราะฉะนั้นเนี่ยเจ้าของงูถ้างูตัวนั้นมีเจ้าของเจ้าของงูต้องชดใช้ค่ารักษาพยาบาลให้คนที่โดนงูกัดนะคะหรือจะเป็นงูพิษเป็นอะไรค่ารักษาพยาบาลคุณก็ต้องดูแลให้ หรือปัจจุบันนี้เนี่ยอย่างหลังล่าสุดเนี่ยนะคะมีคนขับรถชนสุนัข สุนัขมีเจ้าของรถชนรถชนสุนัข สุนัขบาดเจ็บ รถก็บุบ ถ้ารถของคุณเนี่ยทำประกันอยู่ที่ระดับชั้นหนึ่งอะนะคะ คือ first class เนี่ยของของการทำประกันเนี่ย ตอนนี้บริษัทรถยนต์รับประกันเนี่ยเขารับซ่อมให้รถที่ชนสุนัขนะคะ ไม่ต้องไปเรียกร้องค่าเสียหายกับเจ้าของสุนัข แต่ถ้าคุณชนสุนัขเขาแล้วเนี่ยสุนัขเขาบาดเจ็บก็ต้องใช้ครึ่งๆเหมือนกันนะคะ เอาค่ารถและค่าสุนัขก็ต้องมาหักบวกลบคูณหารค่าพยาบาลก็ต้องดูแลสุนัขเขาเช่นเดียวกัน คืออย่างที่บอกแล้วมันทำให้ความเสมอภาคของของสังคมไทยเนี่ย ช่องว่างตรงนี้เนี่ยลดน้อยลง และคนเนี่ยอยู่อย่างแบบว่าสงบสุขโดยที่ไม่เบียดเบียนชีวิตสัตว์เนี่ยได้ง่ายมากยิ่งขึ้น แค่นั้นเองค่ะ
พี่เก๋คะอย่างไอจีเนี่ยแบบประมาณว่าล่าสุดอย่างเงี้ยใน The Voice อะค่ะพี่เหมือนว่าเราอะเริ่มขาดทุนทรัพย์
ใช่
จนเราต้องประกาศหาอันนี้ไปถึงไหนคะเราขาดแคลนถึงไหน
ค่ะ คืออยากจะบอกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยมันเป็นช่วงที่ผ่านมาจริงๆ The Voice เนี่ยตั้งแต่เราทำมาปีที่ปีนี้จะขึ้นปีที่สามนะคะ จะบอกว่าช่วงปีหลังเนี่ยจะมีช่วงเขาเรียกว่า ไม่ใช่ว่าเราขาดคือทุนทรัพย์ไม่ยังมีเท่าเดิม แต่ว่าเคสเรามีมากขึ้นพูดง่ายๆเราชีวิตที่เราต้องช่วยเหลือมันมีมากยิ่งขึ้น จากที่เราเคยคิดว่าเดือนเดือนนึงเราใช้เงินเท่านี้เนี่ยรักษาได้ ยี่สิบ ตัว ตอนนี้เราไม่ได้มีแค่ ยี่สิบ ตัวหรือ ยี่สิบ ชีวิตแล้ว ตอนนี้เดือนเดือนนึงเนี่ยบางทีเรารับขึ้นมาเนี่ยถึง ห้าสิบ ชีวิต อย่างเดือนที่แล้วที่ทางแอดมินของ The Voice ประกาศว่าแบบแบบทำลายสถิติ คือ The Voice ไม่เคยช่วยเหลือชีวิตได้แบบเยอะขนาดนี้มาก่อน เดือนที่แล้วเนี่ยห้าสิบห้า ชีวิต ไม่ใช่แค่สุนัขกับแมวนะคะ มีม้า มีวัว แล้วก็มีลิงนะคะที่เข้ามาอยู่ใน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 โครงการของความช่วยเหลือด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องการกำลังทรัพย์พอสมควร เพราะฉะนั้นผู้บริจาครายเดิมเนี่ยที่ทุกคนเมตตาเราเนี่ยก็บริจาคอย่างสม่ำเสมอแล้ว แต่ตอนนี้เราต้องการ กำลังทรัพย์หรือทุนทรัพย์จากผู้บริจาครายใหม่ คนที่ยังไม่รู้จัก The Voice เริ่มรู้จักแล้วเนี่ยอยากให้ทุกท่านแบ่งปันน้ำใจ เห็นแล้วเนี่ยสงสารเขาแล้วเนี่ยบางทีเราต้องเจียดทุนทรัพย์เล็กน้อย พลังทรัพย์ของท่านเนี่ยเป็นเป็นเป็นแรงงานขับเคลื่อนให้กับพวกเราได้ทำงานได้มากยิ่งขึ้นน่ะนะคะ เพราะฉะนั้นที่เราประกาศไปมันเป็นเรื่องจริงจริงๆถามว่าเรามีทุนเท่าเดิมไหมเกดก็ยังมีเงินหนึ่งร้อยบาทเท่าเดิมเพียงแต่ว่าตอนนี้เรามีชีวิตมากยิ่งขึ้นที่ต้องช่วยเหลือ ค่ะ
แต่เรามีมีทางอื่นไหมคะที่เราจะรับบริจาคเพิ่มเนี่ย
ก็ระดมทุนตอนนี้เนี่ยนอกจากจะเราประกาศทางทางเอ่อเอ่อ social network ไม่ว่าจะเป็น Twitter Facebook หรือว่า Instagram แล้วนะคะเราก็จะมีเสื้อยืดของ The Voice นะคะแล้วก็จะมีคอลเลกชันต่างๆ ออกมามากมายต้องติดตามในหน้าเพจของเราด้วย อย่างล่าสุดเราก็มีคอลเลกชันเป็นตุ้มหู Love Me Love My Dog อะไรเงี้ยนะคะออกมาขายจากดีไซเนอร์นะคะน้องเบียร์เนี่ยเขาก็ทำมาให้จาก Lala Love เนี่ยเขาก็ทำตุ้มหูมาให้ขายแล้วเนี่ยหักแค่ต้นทุนเลยจริง ๆนะคะแล้วก็เอาที่รายได้รายรับคือกำไรเนี่ยทุกบาททุกสตางค์เนี่ยเข้ามูลนิธิหรือกระทั่งเสื้อยืดที่เราได้เนี่ยต้องบอกว่าเจ้าของผลิตเสื้อยืดเนี่ยเขาก็น่ารักทำเสื้อยืดมาให้เราเนี่ยทุกบาททุกสตางค์ไม่มีต้นทุนเลยสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทเนี่ยช่วยเหลือทุกชีวิตเลยสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทเนี่ยในหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเนี่ยเป็นค่าวัคซีนได้หนึ่งเข็มแล้วนะคะหนึ่งเข็มอยู่ได้หนึ่งปีหนึ่งชีวิตอีกหนึ่งร้อยบาทเนี่ยยังเป็นทุนทรัพย์ในการเป็นกำลังทรัพย์ในการเราไปซื้อปัจจัยไม่ว่าจะเป็นอาหารแผ่นรองซับสำหรับสุนัขป่วยไข้นะคะแล้วก็ยารักษาโรคต่างๆน้ำเกลืออะไรอย่างนี้ได้อีกด้วย
ที่ทำเรื่องมูลนิธิค่ะเรื่องส่วนตัวของเรา เวลาดูแลสัตว์บ้างบ้าง
อยากจะบอกว่าตอนนี้เนี่ย ชีวิตเก๋เนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้นะคะ แต่ก่อนหน้านี้เคยคิดว่าเราแบ่ง เอ่อ ยี่สิบ แปดสิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราเป็นจิตอาสา หลังจากนั้นพอทำมาถึงจุดหนึ่งปีที่สองเนี่ยเก๋ก็เริ่มรู้สึกแล้วว่าทุกคนเนี่ยฝากความหวัง แล้วก็ตั้งความหวังไว้กับ The Voice ว่าอยากให้เราเนี่ยเติบโตจากโครงการเนี่ยเป็นมูลนิธิ พี่ก็ตั้ง ตั้งใจทำตามเต็มที่ ไม่ว่าจะเป็นทุนทรัพย์ของตัวเองนะคะที่เราหักทุกๆเดือน หรือแม้กระทั่งทุนทรัพย์จากเพื่อนรอบข้าง ใครอยู่ใกล้พี่ที่รักษาเจอแชร์หมาหมด เรี่ยรายเงินทุกๆเดือนอยู่แล้วเวลาเจอหน้า แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยรู้สึกว่าเราก็ต้องทำให้ได้มากยิ่งขึ้น และทำให้ได้เข้มแข็ง และทำอย่างมีประสิทธิภาพ ช่วยเหลือตัวช่วยเหลือสัตว์ไปหนึ่งตัวแล้วเนี่ย เราต้องบอกคนรอบๆข้าง ถ้าเราไปช่วยเสร็จแล้วเอาไปปล่อยที่เดิมดูซิสังคมรอบๆชุมชนชุมชนตรงนั้นเนี่ยเขาพร้อมที่จะรักหรือรับผิดชอบดูแลชีวิตนี้ไหม ถ้าไม่พร้อมเราก็ต้องหาบ้านให้เขา เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้ค่ะมันก็ยิ่งมากยิ่งขึ้น จาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกวันนี้พี่บอกเลยว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยตอนนี้เป็นมูลนิธิไปเรียบร้อยแล้วเลย คือมันเป็นโลโก้ไปแล้วว่าทำแล้วเนี่ยทุกคนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสื่อมวลชนนักข่าวหลายๆคนบางคนยังส่งเคสมาเลยว่าพี่เก๋มีหมาโดนฟันที่นี่ มีแมวโดนน้ำร้อนลวกที่นั่นมีนักข่าวอาชญากรรมไปช่วยคนล่าสุดไปช่วยคุณยาย คุณยายน่าสงสารไม่สบายนอนอยู่ที่บ้านตามพี่บิณฑ์บรรลือฤทธิ์ไปช่วยคุณยายเสร็จตามพี่เก๋ไปช่วยแมวของคุณยายอีกอะไรเงี้ยมันก็เหมือนกับเป็นของคู่กันนะคะ ซึ่งเก๋อยากจะให้ตรงนี้เป็นหนึ่งกระบอกเสียงให้เราเนี่ยไม่ใช่ว่า มูลนิธิจะจะประสบความสำเร็จได้นี่แปลว่าผู้เก๋เนี่ยต้องทำงานน้อยลง
อืม
คือมีเคสให้เราต้องไปช่วยเหลือเนี่ยน้อยลง แสดงว่าคนไทยเนี่ยเริ่มมีเมตตามากยิ่งขึ้น แล้วก็เลี้ยงสัตว์อย่างมีความรับผิดชอบมากยิ่งขึ้น ไม่ปล่อยเป็นสัตว์จรในท้องถนน แล้วก็สร้างปัญหาเป็นภาระสังคม หรือว่าการเกิดการเกิดที่ไม่จำเป็นในระดับต่อๆไปอีกด้วย
ค่ะพี่เก๋แล้วเมื่อไหร่จะไม่ทำสัตว์อย่างพี่เก๋บ้าง
ก็เนี่ยพี่เคยบอกว่าถ้าเป็นมูลนิธิแล้วเนี่ยพี่จะได้แบบ retire บ้าง ตอนนี้ต้องบอกว่าทุกคนหยุดทิ้งสัตว์เถอะนะคะ ถ้าหยุดถ้ามีการปัญหาสุนัขและแมวจรจัดเมื่อไหร่เนี่ยเก๋จะได้มีชีวิตครอบครัวสักที <laughs> แค่นี้เลยค่ะ
จะมีเร็วๆไหมคะ
ยังไม่มีเร็วๆนี้จ้ะ ถ้ามีเดี๋ยวต้องบอกทุกคนแน่นอน
ฝ่ายชายมีลงรีบบ้างไหมคะลงเร่ง
โอ้ยคุณพร้อมเขาไม่เขาเกินเลยจุดรีบแล้วแหละเขารู้อยู่แล้วว่าแบบว่าแบบว่า รักพี่ต้องอดทนหน่อย <laughs> รักพี่ต้องอดทนหน่อย
เขาเขาเคยบ่นไหมครับแบบว่าทำไมทุ่มเทเขาน้อยกว่าสัตว์เยอะจังเลย
ไม่หรอกเขาบอกว่าเนี่ยฝรั่งเขาชอบพูดว่า love me love my dog
อืม
บอกตอนนี้ของเก๋สุภาษิตนี้ใช้ได้จริงๆเลย แต่ของเก๋เนี่ยต้องเป็น love me love my dogs เติม s ด้วย
ซื้อเยอะ
เป็นพหูพจน์เป็น plural คือมี dogs หลายตัวมากไม่ใช่แค่ตัวสองตัวนะคะ เป็นพันตัวค่ะ
แต่อย่างเพื่อนๆก็หลายๆคนก็แต่งไปแล้วไง
ใช่ก็มีหลายๆคนทยอยแต่ก็ยังมีหลายๆคนที่ยังยังยึดกันติดเหนียวแน่นมากเลยนะคะ แบบเกี่ยงกันอยู่นั่นแหละอะไรเงี้ยห่วงความโสด
เรามีจำกัดไหมคะว่าอีกกี่ปีเลย
ไม่ได้มีจำกัดนะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกว่าพี่ไม่ไม่ได้ plan จะมีชีวิตครอบครัวของการมีลูกก็เลยไม่ได้รีบเร่งตรงนี้
อืม
คิดเลยว่าถ้าสมมติแล้วเราจะแต่งงานมีครอบครัวเนี่ยคือการที่เราจะมีชีวิตขึ้นมาอีกเพิ่มขึ้น
ค่ะ
มีมีชีวิตที่เราต้องรับผิดชอบมาอยู่ในครอบครัวเรามากยิ่งขึ้น ตอนนี้ไม่ได้ plan ว่าจะมีลูกหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่าเราไม่ได้เร่งรัดจะต้องมีครอบครัวตอนนี้
อย่างนี้จะทำให้เรามีเวลาดูตัวแลตัวเองด้วยไหม
ค่ะ อันนี้มันเป็นมันอาจจะเป็นเพราะการทำงานของเราด้วยค่ะมันเป็นของคู่กัน เราต้องตื่นเช้ามาทำพิธีกรทำงานอยู่ในทำงานในวงการบันเทิงซึ่งต้องใช้ภาพลักษณ์ของบุคลิกหน้าตา เพราะฉะนั้นในเรื่องหน้าตาทรงผมก็จะมีทีมงานคอยดูหรือบางทีวันไหนที่แบบนอนน้อยๆหน่อยช่างแต่งหน้าเขาจะนะเออเก๋ไปทำทรีทเมนต์หน่อยไหมหน้าเริ่มโทรมแล้วนะผมเริ่มเป็นอย่างนี้แล้วอะไรเงี้ยมีคนคอยเป็นหูเป็นตาดูแลให้ ก็ตอนนี้กลับกลายเป็นว่าคุณแม่บอกว่าคนรอบๆตัวดูแลเก๋ เก๋ไปดูแลแหมาแมวหมดเลยอะไรเงี้ยคนช่างแต่งหน้าดูแลผิวเธอช่างผมดูแลผมเธอครอบครัวดูแลอาหารการกินเธออะไรเงี้ยแฟนเธอก็ต้องดูแลสุขภาพเวลาเธอไม่สบายอะไรเงี้ยตอนนี้เก๋ก็ไปดูแลสุนัขและแมวหมดโชคดีตรงนี้ค่ะว่ามันก็ทำต่อๆกันมาเนอะ
ก็เรียกว่าดูมูลนิธิเป็นหลัก
ตอนนี้ต้องบอกว่าดู
ความรักเป็นรอง
จะว่าก็ว่าได้แหมเราจะรักทั้งทีเราก็ต้องรักอย่างทั่วถึงรู้จักให้เนอะแล้วเราก็อิ่มใจและมีความสุขพี่เชื่อนะคะว่าทุกวันนี้ที่พี่ยังมีงานการทำได้แบบนี้มีน้องๆน่ารักแบบเรียกว่ารักพี่เอ็นดูพี่หรือว่าไว้ใจพี่ได้ว่าเก็บว่าก็เป็นส่วนหนึ่งสิ่งดีๆที่เก๋ทำด้วยเก๋ว่ายิ่งให้ยิ่งได้จริงๆนะคะ